สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีแรงคอค่ะมีแรงคำคอตอนเช้านี้ ยังไม่ได้นอนค่ะ ยังไม่ได้นอน เพราะดิฉันจะมาลงพื้นที่ พบปะประชาชน FC หมอลำก่อนนะคะหมดแล้วตั้งเอาเองเนาะ เออไดโนเสาร์มีหัวไดโนเสาร์ใส่ ตัวไดโนเสาร์ติดด่างพี่น้อง มีหัวโดเรมอน มีหัวลงท่าน ป้าดพ่อค่ะแม่ค่ะมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มองใดเขาตั้งหมอลำพอ ทางไหนจ้ะ แถวนี้บ่จ้ะ เดินนี่ละมั้งแม่นบ่จ้ะ พี่น้อง ตั้งเลาะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ หมอลำปื๊ดมีหัวลงท่าน ทักทายบ่อยแม่กัน
นี่นะไอ้หลา
อีพ่ออีแม่สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวครับ
อันอีแม่หมอลำมันตั้งใจค่ะหมอแรง
ตั้ง
พูนข้างหลังพุ่น
ข้างหลังครับ
โอ้ข้างหลังพูน พี่น้องมันกว้างอยู่ค่ะ พื้นที่กว้างอยู่
บอกเลย
แม่นครับ
อันนี้โรงทานอีหยังแม่คือมีอัน
แม่น้องท่านตำเมียงจ้า
ป๊าดพี่น้องตำเมียง
ตำเมียง
วิ
ผู้สาวว่าไทยอหย่าง
ถ่ายคลิปค่ะ
โอ้ย
น้องท่านตำเมียงบ้านน้องหินบอกแม่เนี่ยแม่
โรงทานตำเมียงบ้านน้องหินติแม่
FC อุ๋งอิ๋งบ่
จ้า แม่แม่ลาก
หมอลำนี่ล่ะค่ะพ่อ
ว่า
แม่ลาก
โตนห่านมาว่างหันนี่
อืม
มาล่ำแม่ลากมาล่ำ
คือเพื่อนเฝ้าตูนเนี่ย
แม่ยั่วนี่ละแม่
อุ้ย ลำหมด8 โมงเช้าก็ตายตัวพ่อ
ยังกับไปต้นเดียว
แดด
พอว่าซั่นเนาะ
พ่อสั่น แล้วไปเอิ้นพ่อเฮาเอิ้นอ้ายบ่แม่ ป๊าด
เป็นละอายโลโล
มาซิมเด้อผู้ใด สิฮู้ว่าแซ่บบ่แซ่บ
พี่น้องโรงทานตำเมียง
ยังบ่ทันลงมือเดี๋ยวนี้
ตำเมียงเด้อแม่บ้านในลงเคียง
จังซี่บ่
มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
บ้านน้องหิน
บ้านน้องหินติแม่
จ้าแม่อยู่บ้านน้องหิน
ป๊าดแม่ได้เบิ่งสาวน้อยจักเทื่อไป
โอ้มื้อแลง
โอ้ยเบิ่งดิคานเบิ่ง
เบิ่งจนขี้คร้านเบิ่ง
ข้านเบิ่ง
แม่น
ป๊าดเบิ่งทั้งใน YouTube ทั้งในอันนี้บ่แม่
แม่น
โอ้ย YouTube ก็เบิ่งได้หลับได้นอนบ่น้อพ่อกับแม่
โทรทัศน์โทรศัพท์นี่ชาร์จอยู่บ่เซา
ไอ้
ว้าย
เป็นลำเพิ่นน่ะบ่
ลูกสาวยังมาสิมาอยู่มื้อแลง
มาเบิ่งอีหล่าบ่แม่
มาเบิ่งอีหล่ามาเบิ่งอีหล่า
อืม
ให้กำลังใจอีหล่า
ปะโธ่
แม่กำลังใจ
อีไหลขึ้นในนั่นบ่ ฮะ อีไหลขึ้นในห้านเวทีบ่
จ้า
โอ้ผู้สาวผู้งามแท้เป็นอาลาดแท้วะ
ผู้งามแล้วเนาะแต่ฉันก็สิมาเป็นมาล่ำมาเนาะลงจากหานมาบ่
อืม
แต่ไอ้เป็นผู้บ่าวนี่เด้อ
อีแม่ติดตามมันสาวน้อยมาโดนเติบแล้วบ่คะ
โดนแล้วจ้า
โดนแล้ว
โดนแล้ว
ครับโดนแล้วแต่ว่าแม่กดอันนั้นบ่ถนัดปานใด
แต่ว่าแม่ไป
อืม
กด
เบิ่งเรื่อย
ไปเบิ่งเรื่อย
โอ้ยอย่า
อืมเบิ่ง
โทรทัศน์
เลยพอ
เรื่อย
ออกเบิ่ง YouTube เบิ่งเบิดล่
ผมใจให้
เบิ
ะ
ด สุดยอดอีหลีแม่
ไปครับ
ยอด
เฮา
มาหาหมองเงิน
พ้อเลยพ้อเจ้าของอยู่ในคลิปเลยเดะนี่
เพิ่ง ผมเบิกเงิน
<laughs>
โรงทานตำเมียงพี่น้องหนูว่าเขาเคยเห็นโรงทานตำเมียงนี่ล่ะ
2,000 ว่าผมติดลบ
แม่ไปหลายหม่องแล้วเด้
บ่แม่
พ่อก็เลยว่า
ไปหลายวัดแล้ววัด
จ้าแม่ไปทุกจังหวัดแล้วเด้
หลาบ่เคยพ้อจักเทื่อ
แล้ว บ่เคยพ้อมันบ่
แม่บอกพ่อเขียนป้าย
มันหากินยากอะนะแม่ หากินยาก
บ่มีบ่มีบ่มี
นี่แล้วนี่แม่ก็หันมาสามเที่ยบ่เนี่ย
เหลือ870,000เบิกมันหมด
หากินยากเด้อพี่น้องตำเมียง
มี
นี่ล่ะหมอลำมานี่ล่ะ
ผมเลย
สิหยุมกันคักๆบัดนี้
ผมถาม
มาไปเดี๋ยวนี้มาลำ
เสียต้อม
หนู มาแล้วค่ะนำดากกันมานี่ล่ะค่ะแม่
ของบ้าน
คนไปมา
อีกจักหน่อยก็สิฮอด
แม่โลดมาเลยนั่นล่ะแม่
มาก็สิ หาหม้องเข้า
ลูกสาวว่าแม่จะไปไสแม่จะไปเฮ็ดตำลงทานพวกเลี้ยง
รถ
โอ
หมอลำ
รถหมอลำนี่ก็
้ย
หาหม้องเข้ายาก
สาธุสาธุสาธุ
ญาติบ่ได้มีหมู่เกิด
นี่น่ะ
มื้อนี้พ้ออีหลา
นั่นมา
แท้ๆ
ไอ้ยาแล้วคือว่าเขาไปเฮ็ด
อีแม่พ้อตัวจริงจักเทื่อไปแม่
หึ
พ้อตัวจริงอุ๋งอิ๋งจักเทื่อไป
ยัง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 
ยัง
ป๊าดมื้อแลงนี่ล่ะทุ่มหนึ่ง
มื้อแลงเด้อ
ทุ่มหนึ่งเช็กซาวด์เลยพ้อเลย
ได้เศร้าได้เศร้าอย่าง
เจ้าเสียงหมอลำ
เศร้าหมอลำเศร้าเสียงอัน
หมอลำ
ป้าเล็บเล็บเล็บนี่
แม่คือได้ฝานบักนาวใส่
คือเป็นไอ้แซ่โอ้ย
ใส่ทุกอย่างตัวลูก
อ๋อตำเมียง
ต้องใส่ทุกเครื่อง
อันนี้เป็นสูตรเลย
ที่มันจะอร่อย แม้นสูตรมันหลาย
บรรยากาศหน้างานค่ะพี่น้องค่ะ ร้านตุ๊กตุนก็มาแล้วเด้อค่ะ ปลาโป่งปลาเป้า ยิงปืนก็มายิงปืนตั้งแต่ก่อนหมู่พี่น้อง มาเลยค่ะผู้ใดเซียนยิงปืน บรรยากาศหน้างานพี่น้องจับพิกัดเลยค่ะศูนย์ อิหยังเนาะ มันจะขึ้นโนนกอกเลยค่ะศูนย์แบบสินค้าโอท็อปผ้าไหมนะคะพี่น้องค่ะ มาฮอดก็สิมีธงทิวแบบนี้แหละพี่น้อง เป็นงานกฐิน โซนนี้ก็สิเป็นหน้างานกฐินหลายค่ะ <coughs> บรรยากาศกว้างค่ะพี่น้องบ่แม่นรถพ่อกานต์ชัยบ่อยู่รอบพู้น เห็นห้องน้ำแล้ว สิมาอาบน้ำก่อนหมู่ดอกผู้ข้า มีร่มไม้นอนเลยค่ะ กว้างอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็สิ น่าสิตั้งขวางยาวทางนี้ล่ะค่ะพี่น้อง วันนี้อยู่อุดรธานีนะคะ กองกฐินเพิ่น อยู่ทางนี้ค่ะ แต่หมอลำก็สิเข้าได้แต่ทางนี้ ขี่คอมบูเข้ามานี่ ปื๊ด กองบุญกองกฐินแม่เฮา แม่เฮาพ่อเฮา โอ้ พระอาจารย์เพิ่นฉันอยู่ค่ะพี่น้อง พระอาจารย์เพิ่นฉันเช้าอยู่ค่ะ แสดงว่ามาฮอดเช้าเติบพี่น้องค่ะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ สิลัดปองมานี่ล่ะพี่น้อง ลัดปองมาทางนี้ล่ะค่ะ บ่จ้ะเสียงแหบจ้ะ หาจอดนอนไสโนหาหม้องนอนกันหา location กัน กว้างอยู่ค่ะพี่น้องกว้างอยู่ค่ะงานมื้อนี้กว้างอยู่ แต่ว่าหม้องจอดรถก็อาจสิจอดตามไหล่ทางแล้วก็ย่างลัดน้ำบักจับเข้ามาจั่งซี้แหมค่ะ จอดทางพู้นก็ได้ค่ะพี่น้อง หม้องอยู่หม้องเซาก็หลายค่ะ แต่ว่าห้องน้ำก็สิ มาก่อนอาบก่อนคือว่าล่ะค่ะ มีห้องน้ำอยู่หนึ่งสองสามห้อง โรงทานตำเมี่ยงพี่น้อง โรงทานตำเมี่ยง ดีหลายพี่น้องคะดีหลาย ห้องน้ำมีจักหม้อง โอ้ห้องน้ำมีสามหม้อง สองหม้อง หม้องนี้กับหม้องหั้น ป๊าดทางพู้นหลายอยู่ค่ะพี่น้อง โอ๊ยสิได้เวลาไปอาบน้ำแล้วตัวนี้ หาแนวไปอาบน้ำกันนะ เดี๋ยวเด้อค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศอีแร้งก็กำถึงงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ